Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮม ทาวน์พลัส สุวรรณภูมิ อยู่บนทำเลศักยภาพติดถนนใหญ่ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตลิงก์ เป็นทำเลศักยภาพและอยู่ใกล้ถนนร่มเกล้า ขนาดพื้นที่ สามสิบสามจุดสอง ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮม ทาวน์พลัส สุวรรณภูมิ โดยเริ่มจากฝั่งตรงข้าม Mega บางนา ขับตรงตามทางไปยังทางคู่ขนานถนนบางนา ตราดประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกิ่งแก้ว แล้วขับตรงไปอีกประมาณ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยกิ่งแก้ว สามสิบเจ็ดทับสี่ ขับตรงไปอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.